สวัสดีปีใหม่ไทยครับพี่น้องครับ สงกรานต์ครับ สงกรานต์ยามฮ้อนยามนี่แหละ โอ้ย ก็เป็นสมซื่อสมซาสมลือ ฮ้อน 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 หาเล่นน้ำครับมื้อนี้ นิทานก้อมก็บ่ได้ถ่ายดอก ลองเบิ่งแล้ว เกือบเป็นลมเมาแดด หาเรื่องถ่ายกลางค่ำกลางคืนให้พี่น้องเบิ่งไว้ซั่นละ มื้อนี้มีโอกาสครับ มาเล่นแก่งคันสูง เห็นเขาลงในโซเชียล นำเฟซนำหยังนั่นล่ะพี่น้อง ก็นำมาไว้ซั่นละ สมซาสมลือบ่ ก็ไคอยู่ตั๊วล่ะ น้ำก็เย็น ไหล ไหลแฮงเติบอยู่เด้ น้ำก็ไหล คนก็หลาย เขาเจ้าก็เฮ็ดหม่องให้อยู่ให้เซาให้นั่ง เป็นบรรยากาศเหมาะสำหรับกินข้าวกินน้ำ นั่งเว้านั่งจาพาพี่น้องมาแล้ว ผู้ใดก็เลยฮู้กลิ่นฮู้คาวแล้วก็มาตอนต่อบาดดิ เบิ่งเอาโลด น้ำโขงเด้พี่น้องนี่ มันเป็นโขงน้อยดอก สายน้ำก็พัดนะ ก็ไหลงาม หม่องผมถ่ายอยู่นี่ก็เป็นแพคือกันเด้ ถ้ากับทางพุ้น มันยื่นออกมา ยื่นออกมาแล้วก็มีหม่องนั่ง ผมเลือกแพอันสุดท้าย นี่แหละครับ น้ำเด็กน้อย ผู้บ่าวผู้สาวก็มาเล่น นั่งย่างในรถ ไหลมานำน้ำ ก็เป็นตาม่วนของเขาอยู่ตั๊วล่ะ ก็อยากลงอยู่นั่นล่ะ มันจั่งใดดอก มันก็บ่คือปานใดอะนะ ก็เลยบ่ลง นั่งเล่นกินข้าวกินน้ำกันนั่นล่ะ มื้อนั้นแนวอยู่แนวกินก็แซ่บตั๊วล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ร้านอีหยังดอก นั่งกินข้าวกันอยู่หั่น กันนั่งกินข้าวคุยกันไปเล่นไปแล้ว บาดกินข้าวแล้วก็ลงเล่นน้ำแล้ว ผู้ไปนำก็เลย ทิดบ้วย ซื่อเพิ่น ซื่อเป็นตานั่นคัก ลงไปเล่นน้ำ นั่งถ่ายรูปให้เขาอยู่หั่นละ นี่ก็เลยบ่กล้าลง มันบ่มีผ้าเปลี่ยน เขาได้เอาส่งขาสั้นมานำอะนะ นั่งตั้งแต่บ่าย บ่ายไหนบุนี่ บ่บ่าย 2 กับบ่าย 3 กว่า บ่าย 3 กว่าครับ มานั่ง คนก็หลาย บ่มีฮอดหม่องสินั่งพุ้นล่ะพี่น้อง เกือบบ่มีหม่องสินั่ง อันนี้ผมไปก่อนสงกรานต์อยู่เด้นี่ พวกเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวก็ เอ้ย ข่าวดองรังบาดดิ ลอยน้ำบาดดิ ระบายระบายดิ เห็นผู้สาวแฮงดิ้นคักผู้ละคนนั่นนะ สู้ความ ผู้สาวก็มา ผู้บ่าวก็มา เด็กน้อยนักหลอกนักเรียนนั่นล่ะ แถวใกล้แน่ แถวไกลแน่ก็มาเบิดนั่นล่ะ มาแต่อำนาจอำมุกแน่ก็ โอ้ หลาย เขาก็มาเล่น เห็นพ่อใหญ่ศรีก็ฮู้จักอยู่เด้ล่ะ ผู้ลางคน บอกเขาดอกว่าเขายังฮู้ ผู้บ่สนใจสิกินสิเที่ยวสินั่งนำเขาก็พุ้นแหล้ว ตึกแหอยู่กลางหนองกลางน้ำโขงพุ้น ใครอยู่ดอกว่าผู้ใดมีผู้สาวไปนำ หมอนี่คือกัน ส่วนมากก็เป็นคู่นั่นละ พาลูกพาเต้าไป พาพี่พาน้องไปนั่นละ เป็นหม่องต้อนรับขับสู่ พี่น้องมายามก็ชวนมาหม่องนี้ละ คิดพ้อหม่องนี้ละ หม่องมันใกล้ หม่องอื่นมันไกลก็บ่ไปละ ทะเลมันไกลโพด พวกบ่สนใจฟ้าใจหมอกก็ทำมาหากินเจ้าของไปนั่นละ ตามวิถีชีวิต ผู้ตึกแหก็ตึกแห ผู้ใส่เบ็ดก็ใส่เบ็ด โอ้ เดี๋ยวไปทางพุ้นพี่น้อง หม่องอันมันดำๆ นะแหม ต้นไม้ดำๆ นะ เลยต้นไม้เป็นดำๆ เนี่ยเป็นแม่น้ำโขง โขงใหญ่มันเถอะ หม่องที่ผมนั่งอยู่นี่เป็นโขงน้อย มันแยกออกมากัน คันเว้าแล้วก็ว่าโขงหลงอะแหม เอิ้นว่าโขงหลง แต่ผมบ่มั่นใจว่ามันเส้นพรมแดนมันอยู่ฝั่งทางนี้ อยู่โขงน้อยบ่ อาจสิแม่นอยู่โขงน้อยนะครับ ฝั่งนั้นอาจสิเป็นลาวก็ได้นะครับ ธรรมดาเส้นน้ำโขงมันบ่คงที่ปานใด มันแงกไปแงกมานะ ไทบ้านก็หาอยู่หากิน ตึกตอนย้อนแหไปแล้ว เบิ่งทรงก็สิบ่เลิกปานใดดอก แต่หม่องเด็กน้อยเล่นนี่ก็บ่เลิกปานใดอยู่ พ่อใหญ่นี่ก็พายเฮืออยู่หั่นแหละ ไปขอปนพ่อแก้วบ้านนอกกู เพิ่นก็ว่าไปแล้ว ผู้แสผู้สาวเด็กน้อยพวกนี้ก็เล่นอยู่ใกล้ๆ แพนั่นล่ะ มันเห็นถือกล้องมันก็เฮ็ดมาใกล้ๆ นั่นล่ะ ก็ขอเขาถ่ายนั่นล่ะ เขาว่า พู้นน่ะ แอคชั่นใส่พร้อมในเท้านี่ เฮ้ย บ่ต้องห่วงว่าเห็นผู้นั่นยังก็เชียร์กันแล้ว ก็สิแม่นน้องนุ่งน้องนุ่ง ก็สิแม่นหมู่แม่นพวกเขานั่นล่ะ เด็กน้อยมาเล่นนำกัน หมู่พวกกันมาเล่นนำกัน เขานั่นล่ะบอกถ่าย ขี่รถมานำทางมันยังอันเฟซหายัน ขอรูปหน่อยเด้อพ่อใหญ่ พ่นน่ะ หมอนี่แฮงหล่อคักนี่ <laughs> คักยิ้มคัก นี่ล่ะพ่อใหญ่สีคันโซ่ เดี๋ยวเพิ่นบอกหมู่นะ หมู่เขาว่าแม่นอยู่บ่ท่าน แม่นอยู่บ่ท่าน <coughs> ถามไปถามมาก็ฮู้จักแล้วบาดนี้ ไอ้แม่นอีหลี ท่านก็พากันหัวขวัญตั๊ว ก็ดีใจได้ล่ะ เห็นลูกเห็นหลานจำได้ก็ โอ้ โอเค ก็ม่วนก็ยินกันไป ก็ผมก็นั่งเซามีแฮงอยู่หั่นล่ะ บรรยากาศมันเริ่มบ่ายๆ ลงมาก็เซาฮ้อนเซาหยังแหน่ แดดอ่อน แดดอ่อนเนาะ จักหน่อยมื้อนี้ก็เล่นน้ำบ่เซาบ่หยังจักเทื่อ มันบ่หนาวคือใดบ่ดี ก็ดีมื้อนั้น ผู้ปกครองแหน่ พาลูกพาเมีย พาลูกพาเต้าปิดโรงเรียนก็พากันไปแล้ว พ่อสิพาไปกินข้าวป่า พาลูกป่ะ ว่าซั่น พุ้นแล้ว หม่องมันเย็นพุ้น บ่มีไผละขึ้นโคก ดอกกระเจียวบ่ทันเกิด เพิ่นหาได้เห็นกล้องแฮงซ้อได้เด้กระเดย เด็กน้อยหมู่นี้เขาถือห่วงยางขึ้นไปนี่ ไปพุ้นเด้ ไปหม่องน้ำไหลๆ ไปปล่อยลงมาตะพุ้นนะ ปล่อยลงมาแล้วฮอดหม่องนี้แล้วก็เต้าก็ขึ้นไป มันสิมีอันหม่องเขาเจ้าเฮ็ดหมายไว้อยู่ เฮ็ดแดนไว้อยู่ ปักธงไว้ หม่องมันเลิกจั่งซี้แล้ว พาลูกพาเต้าไป จับไว้อุ้มไว้ระวังเด้อลูกเต้าก็เลย บ้าเอ้ย ตีลังกาว่ามันหนังกำลังภายใน เด็กน้อยมันกำลังตาฮักนะพี่น้องเนาะ ตะอ้อแตะแอะ ตะอ่อนซ้อนอยู่ดอกลูกเต้าลูกหลานผู้ใดก็เลย โอ้ย พอได้แง่ง เฒ่าตะแลแก่ชรามากะเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่ก็มีความสุขว่ะ ทั้งด่าทั้งปล่อยเนี่ยล่ะ อีใดมันเว้ายาก บักใดมันขี้ดื้อแน่ก็เลย โอ้ย ปากเปียกละผู้ปกครองก็เลย เอ้า อันนี้มันสงสัยเด้นี่ คุยกันนี่ว่าพ่อใหญ่ขจีคันโซ่ มาซั่น โอ้ย ก็นี่แล้ว ว่าซั่น โอ้ย กูฮู้จักแล้วพะนะ นี่บ่ เจ้าบ่พ่อใหญ่พะนะ มันว่า โอ้ย พ่อใหญ่นี่แหละบักหลาซั่นดอก ทางนั้นก็ตึกแหตึกสอนย้อนแห ทางนี้ก็ โอ้ย ผู้บ่ลงน้ำก็ย่างนั่งขาแก่งน้ำเล่น มันก็เย็นเนาะ ตะเว็นก็ค่อยลงค่อยลงแล้วบาดนี้ คนก็เริ่มเตรียมสิ่งเตรียมของอิ่มแล้วก็ลงเล่นน้ำจักวางจักคราวครับ พากันเมือตอนตัว ค่ำมาส่วนมากก็สิมาส่ำนี่แหละ เด็กน้อยมันบ่ฮ้อนแฮง แดดมันกำลังอ่อนลงก็พากันมาเล่นน้ำจั่งซั้นล่ะ หัวเต๋อหัวเตือน อิกอิกแอกแอกไปซั่นแหล้ว เป็นหม่องนัดพ้อนัดพบกันนะ ไปเล่นน้ำเนาะ เฮาบ่ได้นะ ซั่นกันไล่เลย นัดกันมาตอนตัว ถือโอกาสแล้ว ผู้สาวผู้สาวก็เลย ผู้บ่าวก็กำลังมักผู้สาว ผู้สาวก็กำลังมักผู้บ่าว ให้กินไปตามมีตามเกิดล่ะ เด็กน้อยมันหาเงินบ่ทันเก่ง บ่คือผู้ใหญ่ ตำบักฮวกบักฮุ่งไปซั่นละ คันมีเจ้ามือดีๆ ก็ไคแน่ เบิ่งเอาครับพี่น้อง น้ำงามงาม ค่ำมาก็แฮงงามบาดนี้ แฮงเย็น ว่าสินอนหั่นอยู่ละละมื้อนั้นก็เลย บ่ได้นอนซ้ำ พวกน้องพวกนุ่งทางเมืองอุดรเขามาเล่นนำ ก็เลยสมควรแก่เวลาก็พากันมาซั่นตัว เดี๋ยวเบิ่งฝั่งทางพุ้น โอ้ย เฮือลำนี่บาดนี่ เฮือยนต์เด้พี่น้อง เฮือเคียงเด้ ขี่มาแล้วจั่งใดมาตึกแหแม่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หว่านแห เอาได้มาจวด โอ้ เบรก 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 โอ้ เบรกดีอีหลีตัวโล ขนาดมาเร็วเด้ดิ มันน้ำไหลมาทางนั้นเนาะ มันเลยเบรกง่ายนะ แต่บ่ได้ดอก ผมเบิ่งอยู่ ผมซ้อมอยู่ ซ้อมเบิ่งแล้วก็บ่ได้ปลาได้อีหยังเด้ล่ะ คือจั่งใด พุ้น เห็นฮอดบัดวาน โอ้ย น้ำมันก็บ่ตื้น โอ้ย บ่เลิกความเหียด <laughs> บ่เพียงฮอดหัวเข่า มันสิเป็นช่วงตื้นๆ นั่นล่ะพี่น้อง จั่งว่าเด็กน้อยมันเล่นได้หั่นล่ะ ค่ำมาก็น้ำไหลงาม ผมสโลว์โมชั่นให้เบิ่ง มันก็เย็นดี ก็นั่งเล่นอยู่หั่นล่ะพี่น้อง จนว่าสิค่ำพุ้นแล้ว จั่งพากันโค้งอวยบาดนี้ กลับบ้านกลับซองเท่านั้นแล้ว ลาแล้วเด้อ แก่งคันสูง ชานุมาน